ได้ตามกำลังศรัทธานะครับหากท่านใด กับสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่ครับเดินเดินไปเดินมาแล้วก็ฝนตกนะครับมาหลบที่พระอุโบสถสองชั้นหลังใหม่ได้เลยนะครับ นะมาหลบฝนก่อนได้นะครับก่อนที่จะชม ศรรามน้ำเพชรนะครับก็มาพักผ่อนกันที่ นะพระอุโบสถสองชั้นหลังใหม่ได้เลยนะครับ นะช่วงนี้ฝนก็ครับ โปรยลงมานะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ มา หลบฝนนะครับที่พระอุโบสถสองชั้นหลังใหม่ได้เลยนะครับ
แล้วก็คุณพ่อ ตอนนี้เขายังไม่ตกนะเขาแค่ลงตกนะครับนะท่านที่เคารพนะครับที่ ตั้งใจมาชมศรรามน้ำเพชรนะครับก็ ยังไงต้องจองเก้าอี้กันไว้ก่อนเนาะนะครับนะจองเก้าอี้กันไว้ก่อน เรื่องฟ้าเรื่องฝนนะครับ คงจะไม่น่ากลัวแหละเพราะทุกคน <laughs> พอฝนลงเม็ดพวกเราฟ้าร่มกลางพวกเราแสดงว่าตั้งใจมาจากบ้านแล้ว นะครับผลงานของคุณศรรามนั้นเยอะ นะครับถ้า เราปล่อยเราเปิดปุ๊บตอนการแสดงเนี้ยปัญหามันจะเกิดตรงที่พวกเราแย่งที่ นะครับและพวกเราอยากจะได้ที่นั่งที่ถูกตาถูกใจนะครับเพราะฉะนั้นไปจองกันก่อนนะครับนะไปจองกันก่อนเพื่อความสะดวกเมื่อถึงเวลาของการแสดงแล้วปัญหานะครับ
สมความปรารถนานะครับให้ได้ชมนะครับ ขอเชิญนะครับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับมาหลบฝนที่พระอุโบสถสองชั้นหลังใหม่ได้ก่อนเลยนะครับก่อนที่ชม ศรรามน้ำเพชรนะครับขอเรียนเชิญครับ
เขากระซิบมาแล้ว เราเขากระซิบมาแล้วว่าเก้าอี้เหลือราคาเดียวแล้ว
ทำบุญนะครับ
นะครับเหลือราคาเดียวแล้วข้างหน้าเนาะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ติดตามนะครับแล้วก็
จากวัดใหม่ของวัดเป็นวัด
แฟนคลับนะครับพี่น้องชาววัดจมรักไม่กี่ท่านหลักนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้ติดตามนะครับทีมงานของศรรามเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหลือราคานะครับว่าค่าเก้าอี้นะครับทุกบาททุกสตางค์นะทุกบาททุกสตางค์ค่าเก้าอี้ มอบให้กับทางวัดทั้งหมดเลยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า
ต่อครับอยู่ที่วัดเต็มราชวัดเต็มรักสามัคคีนะครับ
ราคานะครับที่เราจัดหา นะครับทีมงานของศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงเนี้ยเนี้ย
ร่วมกันสร้างพระอุโบสถสองชั้นหลังใหม่ของวัดเต็มรักสามัคคีนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับท่านใดที่จะซื้อที่ดินนะครับ
ไม่ได้ไปให้ศิลปินแล้วนะ ทุกบาททุกตังค์นะครับจะมอบให้กับทางวัดนะครับเพื่อ ร่วมกันสร้างอุโบสถนะครับ มอบให้กับทางวัดทั้งหมดนะครับไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ที่ดิน ให้กับวัดเต็มรักสามัคคีก็ขอเรียนเชิญครับร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับ
นะครับ แล้วถ้าเราไปต้องการจะชมก็
ท่านใดทำบุญหนึ่งร้อยบาทครับทำบุญหนึ่งร้อยบาท
เชิญนะครับนาทีตอนนี้มันเหลือนาทีเดียวแหละแต่ถ้าเราวิ่งช้า
รับวัตถุมงคลหนึ่งองค์ด้วยกันนะครับ
สนามมันก็คือเราวิ่งช้ามันก็วิ่งนั่งไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ขอเรียนเชิญนักร่วมทำบุญนะครับสร้างพระอุโบสถสองชั้นหลังใหม่ของวัดเต็มรักสามัคคีนะครับ
ๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รู้สึกว่าทางศรรามไม่
ที่พระอุโบสถสองชั้น หลังใหม่ของวัดเต็มรักสามัคคีด้านนี้ได้เลยนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นพวกเราก็ไม่รู้แรงนะครับมันจะอยู่ที่ร่างกาย
ครับก่อนที่จะชม
ที่
ศรรามครับ
ที่เรียบร้อยแหละนะครับ เนาะ ถ้า เราอยากรู้
ก็ขอเรียนเชิญนะท่านใดที่จะร่วมทำบุญครับติดต้นผ้าป่านะครับ หรือซื้อที่ดินนะครับก็ขอเรียนเชิญนะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองได้ตามกำลังศรัทธานะครับ ครับร่วมกันสร้างพระอุโบสถสองชั้นหลังใหม่ของวัดเต็มรักสามัคคีครับผู้เรียนเชิญรับร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา ท่านใดร่วมทำบุญครับ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทรับวัตถุมงคลหนึ่งองค์ด้วยกันนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ